ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กันกับตัวของผู้เล่นใหม่นะครับว่า login 15 วันนะครับที่มีตัว SP แจกเนี่ยเราควรที่จะ เลือกตัวอะไรดีนะครับให้มันมีประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นสีแก่ ID เรานะครับโอเคก็ ถ้าเราเป็นผู้เล่นใหม่นะครับแล้วเรา login ครบ 15 วันเนี่ยมันจะแจกบัตรเลือก SP มาให้เรานะครับซึ่ง เวลาเรากดรับของแล้วเนี่ยบัตรมันจะอยู่ตรงไหนนะครับ บัตรจะอยู่ตรงช่องเก็บของของเรานะครับ ซึ่งไอตัวช่องเก็บของเนี่ยมันก็จะมีทรัพยากรต่างๆนะครับที่ใน ID เรามีนะครับ ซึ่ง ทีนี้นะครับ เราก็มาดูนะครับในส่วนของ SP ที่เขาแจกมานะครับ SP ที่เขาแจกให้เราสามารถเลือกได้เนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด 8 ตัวนี้นะครับ ซึ่ง ใน 8 ตัวนี้นะครับมันจะมีแค่ 2 ตัวที่น่าเลือกเอามาติด ID ไว้นะครับ ก็คือ 1 GSP นะครับ 2 ตัว Shuten SP นะครับ มีแค่ 2 ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวที่เหลือนะครับ ถามว่าคุณจะเลือกเอามาเล่นเลือกเอามาติด ID ไว้ได้ไหมก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นมันนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเอาแบบให้มันมีประโยชน์ให้แบบว่าในอนาคตได้ใช้ได้แบกเนี่ยนะครับ ก็มีแค่ตัว GSP กับตัว Shuten SP นะครับ โอเค ทีนี้ 2 ตัวนี้มันจะต่างกันนะครับ ตัว GSP เนี่ย มันจะได้แบกนะครับ มันจะแบกคุณได้ไปแบบว่าเกือบทุกๆอย่างของการโซโล่หรือว่าพวกกิจกรรมที่แบบ มันไม่ต้องใช้ทีมที่มันเฉพาะทางอะไรมากมายนะครับ GSP สามารถแบกได้เกือบหมดเลยนะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยขอแค่มิตามะดูดเลือดนะครับ แล้วก็ตัว rune บอสนะครับอาจจะไม่มี rune บอสก็ได้นะครับ ขอแค่เป็นมิตามะดูดเลือดเนี่ยมันสามารถแบกในหลายด่านจบได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นชูเทน SP นะครับ ซึ่ง ชูเทน SP เนี่ยในอนาคตเนี่ย ที่คุณเล่นไปเนี่ยนะครับมันจะได้ใช้งานอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยเป่าเกรด40 นะครับ แล้วก็เลือดน้อยเนี่ยอึดตีแรงนะครับ ซึ่ง มันสามารถเอาไปเล่นในพวกด่านกิจกรรมก็ได้นะครับ ด่านพวก อีเวนต์หรือว่าด่านธรรมดาธรรมดาใน PVP หรือว่าอะไรเนี่ยได้หมดนะครับ เพราะว่า 1 มันเป็นตัวเป่าเกรดนะครับ แล้วก็เลือดน้อยเนี่ยยิ่งอึดยิ่งแรงนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ใช้ combo นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นคู่กับกบนะเอากบเล่นเกตเอาชูเทนเป่านะครับ เราก็จะได้ในส่วนของความถึกความแรงแล้วก็ได้เป่าเกตฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นการที่มันสามารถ boost damage ทำให้เราแบบจบด่านได้ภายในแบบ combo combo เป็นช็อตๆไปนะครับ ทีนี้ไอ้2ตัวเนี้ยมันจะต่างกันนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าใน ID คุณเนี่ยนะครับ คุณมีตัวแบกแล้วหรือยังนะครับ ยกตัวอย่างอย่าง ID นี้ของผมนะครับ ผมเนี่ยมีในส่วนของพ่องู SP นะครับ แล้วก็มีในส่วนของพ่องู SSR แล้วนะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวแบก ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณมีพ่องู SP หรือพ่องู SR เนี่ยมันแบกได้แล้วนะครับ ก็คือพ่องู SR เนี่ยมันจะเสกงูนะครับ ซึ่งไอตัว skill เสกงูเนี่ยนะครับโอเคนะครับว่ามันยังไม่สามารถแบกแบบว่า 1 แบก 5 ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเล่นไปสักระยะหนึ่งนะครับ ตัวละครคุณมีพวก 4 ดาว 5 ดาวเยอะๆแล้วเนี่ยนะครับ คุณมีพ่องูมันก็แบกได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในการแบกเนี่ยมันอาจจะแบบว่าไม่ใช่ 1 แบก 5 นะครับ แต่มันก็สามารถแบกจบในด่านที่มันยากๆระดับหนึ่งได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวละครเนี่ยอาจจะต้อง 4-5 ดาวนะครับ แต่ว่าก็มันก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดคุณเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยตัวละคร 4-5 ดาวเนี่ยคุณสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไปเสกงูนะครับ แล้วก็ไปถล่มด่านด่านนั้นได้นะครับสำหรับตัวพ่องู SR นะครับ พ่องู SP ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะสามารถเสกดาบแล้วก็กลายเป็นอมตะแล้วก็บึ้มฝั่งตรงข้ามได้นะครับ ซึ่งมันก็เงื่อนไขเดียวกันกับพ่องู SR นะครับ คือมันจะไม่สามารถ 1 แบก 5 ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ คุณจะสามารถเอาตัวพ่องูเนี่ยนะครับไปแบกได้นะครับ โดยที่ตัวละครคุณเนี่ยเริ่มทำมา 4 ดาว 5 ดาวแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะสามารถไปเล่นในด่านต่างๆ ให้มันจบได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้พอคุณมาดูแบบนี้นะครับ มันก็จะกลับมาในส่วนของการเลือกนะครับว่า เวลาเราจะเลือกเนี่ยเราจะเลือกยังไงนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่มีพ่องู SR พ่องู SP นะครับ ผมแนะนำให้เลือกเกรด P นะครับ แน่นอนนะครับว่าตัวเกรด P เนี่ยเราสามารถยืมจากอาจารย์เราได้นะครับ แต่นะครับการยืมเนี่ยมันไม่สามารถเล่นได้ในทุกๆด่านนะครับ แล้วก็การยืมเกรด P มาเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะไม่ใช่ของเรานะครับ พอมันไม่ใช่ของเราเนี่ยไอ้ด่านที่เรายืมไม่ได้นะครับ หรือด่านที่เขาไม่ได้ให้เรายืมตัวละครเนี่ย แล้วเราจะเป็นที่ต้องเล่นให้มันผ่านเนี่ย พอเราไม่มีตัวแบกที่มันแบบ ที่มันมีประสิทธิภาพระดับหนึ่งอ่ะมันก็จะเล่นผ่านค่อนข้างยาก หรือว่าจะเล่นไม่ผ่านเลยก็ได้นะครับ ซึ่งทีนี้แหละการที่คุณเลือกเกรด P มาเนี่ยโอ้โหมันจะทำให้ ID คุณเนี่ยเล่นไหลลื่นแบบระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือแบบมันจะผ่านด่านทำนู่นทำนี่เล่นกิจกรรมอะไรพวกเนี้ยได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยแบกได้ดีมากๆนะครับ ต่อมาถ้าเกิดสมมุติคุณมีพวกตัวแบกพวกอะไรแล้วนะครับ มันก็จะเป็นตัวของชูเทน SP นะครับในการที่มีความน่าสนใจนะครับต่อมาเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกชูเทน SP เนี่ยมัน boost damage ได้นะ เป่าเกตได้ combo คือเล่นเกตเป่าเกตเนี่ยทีมคุณก็แทบจะแบบว่าได้เล่นกันทั้งทีมแล้วนะครับ เวลาไปเล่นไอ้พวกด่านที่แบบเจอมอนเจออะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณก็เอากบเล่นเอาชูเทนเป่าเนี่ยแค่เนี้ยมันก็แทบจะทำให้คุณสามารถเล่นกันได้ทั้งทีมแล้ว ก็คือต่อ combo กันได้แบบ 1 2 3 4นะครับ มันสามารถต่อ combo ได้ติดๆแล้วก็ทำ combo แล้วก็เล่นจบด่านได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ แล้วก็ตัวชูเทน SP เนี่ยต่อให้คุณนะครับ เป่าเกตไปไม่ได้หรือแบบไม่ได้ต่อ combo อะไรกันหนักขนาดนั้นนะครับ แค่อยากจะเอาชูเทนไปแบบว่าเฮ้ย ไปแบบใช้ skill เสร็จนะครับ เพื่อนแบบได้ถึกด้วยได้ damage แรงขึ้นด้วย มันก็มีประโยชน์แล้วก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับในหลาย ๆ สถานการณ์นะครับ ก็ มันก็จะมีอยู่ 2 ตัวที่ผมแนะนำก็เป็นเกรด P นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้มีตัวแบกตัวแบบ คุณคิดว่าแบบ มันยังไม่มีตัวที่แบบจะทำให้คุณสามารถผ่านหรือชนะในด่านที่มันยากๆได้เนี่ย การเลือกเกรด P ไปนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ต่อมานะครับถ้าเกิดสมมุติคุณคิดว่าเอ้ย ไม่จำเป็นต้องมีตัวแบก เพราะว่าทีมเราเนี่ยนะครับหรือว่าองค์ประกอบของทีมหรือตัวละครที่คุณเปิดได้เนี่ย มันแบกตัวเองได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็ เลือกชูเทน SP นะครับ เพราะว่าชูเทน SP เนี่ยอย่างที่ผมบอกมันครบทั้งเป่าเกจ boost damage ทำทีมถึก นู่นนั่นนี่นะครับ ก็คือแบบโอเคทีมเราเนี่ยแบกได้เล่นได้ระดับหนึ่งเอาชูเทนไปเสริมนะครับ เพราะว่าในอนาคตก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนะครับ PVP ก็ชูเทน SP เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัว top ในการเล่นอยู่แล้วนะปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับ อย่างตัวทัมโม SP เนี่ยไอตัวนี้ตก meta ไปนานแล้วนะครับ แล้วก็ต่อให้คุณเลือกมาเนี่ย มันก็ ไม่ได้ที่จะแบกหรือที่จะมีประโยชน์ หรือมีประสิทธิภาพในอนาคตอะไรเท่าไหร่นะครับ ตัว e b p นะครับก็เหมือนกันนะ ก็ไม่ได้มีประโยชน์ในอนาคตมากเท่าไหร่นะครับ อาจจะทำ speedrun ในการเล่นหรือว่าอาจจะทำแบบ step นู่นนั่นนี่นิดหน่อย แต่ว่าก็คือแบบมันแทบจะไม่ได้แบบ ไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับ ก็ตัวอีบาเนี่ยก็มีโผล่มาในกิจกรรมนะ บางกิจที่แบบว่ามันจะใช้ step แบบบีบหมู่ แล้วก็กลับมาบีบเดี่ยวอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าน้อยมากนะเออนานๆมันจะโผล่มาเป็น step ในการเล่นของกิจกรรมบางกิจกรรมแค่นั้นเองนะครับ ต่อมาก็โอเทนงู SP นะครับ ก็ตัวนี้ก็ ถ้าใครอยากจะเลือกไปเป็นตัว damage เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะแย่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเนี่ย ตั้งแต่ตัวมันเข้ามาเนี่ยนะครับ มันยังไม่มีบทหรือในวิธีการเล่นที่แบบ เป็น main หลักจริง ๆ แบบต้องใช้มันจริง ๆอ่ะเออ นะครับ เพราะว่าตัว skill มันเนี่ย มันต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะโชคร้ายด้วย เพราะว่ามันเป็น SP ยุคแรกนะครับ ซึ่ง SP ยุคแรกเนี่ย มันแทบจะไม่มีลูกเล่นไม่มีอะไรเลยนะครับ ตัวโอเทนงูเนี่ยนะครับ ก็คือแบบเป็น skill แบบธรรมดาธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็คือ อุบุเมะดีกว่าอีกมั้งเออ <laughs> นะครับ ต่อมายูกิพีนะครับยูกิพี ก็ค่อนข้างที่จะไปทาง PVP จ๋าๆนะครับ ก็คือมันจะมี step ในบางด่านนะที่ใช้ยูกิพีแบบระเบิด ตัวของน้ำแข็งเนี่ย แล้วก็เล่น step แบบ combo ระเบิดลดเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าน้อยมากนะครับ ก็คือเอาง่ายๆว่ายูกิพีถ้าคุณเลือกมาเนี่ย ได้ใช้ใน PVP นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ถามว่ามันเป็นตัว top PVP ขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะเออ มันเอามาแบบ เลือกแบบว่าเคาน์เตอร์หรือเลือกดักบางทีมแค่นั้นเองนะครับ มันก็ไม่ใช่ที่จะแบบ top tier นะครับ หรือว่าแบบ เลือกไปแล้วสามารถเล่นได้ทุกเกมทุกตาแบบชูเทน SP อย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณเลือกชูเทน SP เนี่ย คุณแบบเลือกไปเหอะชูเทน SP อ่ะมันสามารถเล่นได้หมดอ่ะเออแต่ถ้าเกิดคุณเลือกยูกิ SP อ่ะ แม่งแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับใน PVP เดี๋ยวนี้นะเออต้องเป็นทีมที่เฉพาะจริงๆอ่ะที่แบบ เลือกมาเออเฮ้ยเขาเลือกตัวประมาณนู้นมา แล้วเราเลือกยูกิ SP ไปดักหรือว่าไปสวนอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ผมบอกเลยว่าคุณข้ามไปได้เลยนะครับ เพราะว่าต่อให้คุณไปเป็นผู้เล่นกลางผู้เล่นแบบเริ่มมีของมีมิตามะเนี่ย คุณก็ไม่ค่อยได้ใช้มันหรอกยูกิ SP นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวฮานะนะครับ ก็ ไอตัวฮานะ SP เนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่า ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นกลางเนี่ยเลือกมาแล้วคิดจะเอามันไป boost damage ของพวกด่านกิจกรรมด่านบอสอะไรเงี้ยนะครับ เพราะตัวฮานะ SP เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัว top tier ในการเล่น boost damage หรือทำ damage นะครับ เพราะว่าตัว skill 3มันเนี่ยเวลาเราปักไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเอา damage เนี่ยของพวกรอบๆเนี่ยมาลงกับไอตัวที่โดนเราปักนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นกลางเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะยังไม่ได้ใช้ตัวฮานะได้ดีขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าไอตัวฮานะเนี่ยถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นกลางเนี่ยไปใช้ในตัวของหุ่นฟางนะครับไอตัวน้องหุ่นฟางเนี่ยก็ประสิทธิภาพก็แบบไม่ได้ต่างกันอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าไอตัวเนี้ยมันเอาไว้ใช้แบบยังไงอะ ของครบครบอะเออของครบครบ damage ครบครบแล้วก็เอามาเล่น boost เล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ หรือว่า อย่าง ผู้เล่นใหม่อย่างเงี้ยคุณเลือกไปก็ คือแบบ มันก็ยังดึงประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่หรืออะไรนะครับ แล้วก็มันไม่ค่อยได้ใช้ด้วยนะครับ ก็คือแบบถ้ามีกิจกรรมมีอะไรอย่างเงี้ย มันก็เอาน้องหุ่นฟางไปใช้พอแก้ขัดได้อยู่นะครับ เพราะว่าต่อให้คุณเลือกตัวมันไปเนี่ย ถ้าเกิดทีมหรือว่าแบบ comp ทีมคุณมิตามะทีมคุณแบบไม่ได้แบบแน่น cri dam cri 300อะไรพวกเนี้ยที่แบบ มิตามะแม่นๆ เอามาทำ damage เอามาทำ speedrun อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ ตัวน้องหุ่นฟางตัว R เนี่ยก็สามารถใช้แทนกันได้ มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกตัวฮานะ SP ขนาดนั้นนะครับ ต่อมานะครับตัวอูบูเมะ SP ก็อูบูเมะ SP นะครับ ก็ เป็นตัว damage นะ ก็เอาจริงก็คือคุณมีอูบูเมะ SR อยู่แล้วนะครับ มันจะแจกให้อยู่แล้วอูบูเมะ SP เนี่ย มันไม่ได้ หวือหวาหรือว้าวกว่าอูบูเมะ SR เท่าไหร่นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ผู้เล่นกลางเนี่ยก็คือแบบ มันก็เหมือนคล้ายๆทามาโมะนะครับ ก็คือตก meta ไปแล้วก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรมากมายนะ นอกจากเอาไว้เล่นใน draft นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ใน draft มันก็ไม่ค่อยได้เก่งแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ใน draft อะไอตัวที่เก่งๆ จะเป็นใน อะไรวะ ไอ ตัวที่เก่งๆใน draft นะ เมื่อก่อนอ่ะมันจะเป็นตัวเก่งเดี๋ยวนี้มันจะเป็นพวกอาราคาวะโอเทนงูโอเทนงูเดี๋ยวนี้ก็เหมือนจะโดน nerf ไปแล้วนะครับ จะเป็นยุกิเอจะเป็นไอพวกทาคิ SP นะครับ พวกโอโดพวกอะไรพวกเนี้ย ที่ใน draft ที่มันจะกวนตีนกวนตีนหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยอูเมะอาจจะเป็นตัวที่แบบโคตรเจ๋งโคตรเก่งใน draft นะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันค่อนข้างที่จะ drop ลงไปเยอะแล้วนะครับ มันไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดคุณเล่น draft นะ แล้วคุณเลือกอูบูเมะเนี่ย โอกาสชนะประมาณ 70-80%อะที่คุณจะชนะ 6 win อะนะครับ เออ แต่ทีนี้มันไม่ค่อยเก่งแล้วนะครับ ทั้งในการเล่นกิจกรรมหรือว่าการทำนู่นทำนี่ต่างๆ เนี่ยนะครับ ก็ ไม่น่าเลือกเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะ มีอูบูเมะ SR อยู่แล้วอูบูเมะ SR เนี่ยดีกว่า อูบูเมะ SP อีกนะสำหรับผมอะนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ 8 ตัวที่มีให้เลือกนะครับ ก็จะเป็นเกรด P กับชุด SP นะครับ 2 ตัวนี้ก็ลองไปชั่งน้ำหนักไปดูใน ID ของท่านดูนะครับ ว่ามีตัวแบกแล้วหรือยังนะครับ หรือว่าคิดว่าแบบเฮ้ยมีทีมที่มันแบบ โอเคแล้วนะครับ แบบเอ้ยเดี๋ยว ยังไม่ต้องรีบแบกรีบเล่นก็ได้ เดี๋ยวรอทำพวก 6 ดาวแบบทำ5ดาว 6 ดาว full team ไปเล่นนะครับ ก็อาจจะยังไม่ต้องเลือกตัวของตัว เกรด P ก็ได้นะครับ ก็มาเลือกชู SP นะครับ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าแบบโอ้โหตัวแบกตัวนู้นตัวนี้ใน ID แม่งแบบน้อยมากกากมากแบบเปิดมาได้ตัวอะไรก็ไม่รู้พ่องงู อะไรพวกนี้แม่งเลือกมาไม่ได้เลยนะครับ การที่คุณเลือกเกรด P ไปก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ แล้วก็ชู SP เนาะก็อย่างที่ผมบอกว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มีพวกองค์ประกอบในการเล่นในการทำนู่นทำนี่ครบหมดแล้วนะครับ เลือกชู SP ไว้นะครับเผื่อเป็นอนาคตแล้วก็เล่นแบบว่า เป่าเกตนะครับ แล้วก็มีความถึกมีอะไรเงี้ยชู SP ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็คือใน 8 ตัวเนี้ยถ้าเลือกได้ก็เลือก 2 ตัวนะครับ เลือกเอาว่าจะเอาอะไรนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็แล้วแต่ศรัทธานะครับ ถามว่าคุณอยากจะเลือกได้ไหมเนี่ยไอโอเทนงูนะครับอูบุเมะหรือว่าไอฮานะเนี่ยนะครับ ก็ถ้าใจคุณอยากจะเลือกก็เลือกนะครับ ถ้าใจอยากจะเลือกแม่งก็เลือกไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดให้แนะนำก็แนะนำ2ตัวนี้ละกันนะครับสำหรับในการเลือกที่จะเล่นตัวของ SP นะครับที่เขาแจกมาให้นะครับโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะก็ใครมีอะไรสงสัยอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาตอบให้แล้วกันถ้าผมว่างๆนะครับ โอเค บ๊ายบายไปละ